อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ในตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกประเด็นการออกสอบ และข้อมูลเกี่ยวกับการสอบอีกมากมาย อย่าลืมครับ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกฎหมายสำคัญอีกฉบับหนึ่งที่ออกสอบบ่อยมาก ในการสอบผู้บริหารท้องถิ่น นั่นก็คือ พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทำไมกฎหมายฉบับนี้ถึงสำคัญ เพราะองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจ ถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่ง ที่มีหน้าที่ดูแลพัฒนาพื้นที่ระดับจังหวัด ซึ่งแตกต่างจากเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล ตรงที่มีอำนาจและงบประมาณขนาดใหญ่ และยังเป็นนกลไกสำคัญในการผลักดันยุทธศาสตร์จังหวัด ให้เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ สำหรับการสอบมักจะออกใน สาม ประเด็นใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง โครงสร้างองค์กรองค์การบริหารส่วนจังหวัด เช่น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด อำนาจหน้าที่และวาระการดำรงตำแหน่ง สอง อำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เช่น การจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด การบริหารงบประมาณ การบริการสาธารณะ สาม การตรวจสอบและการกำกับดูแล โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับกระทรวงมหาดไทย และการถ่วงดุลระหว่างสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด กับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ดังนั้น ถ้าเข้าใจแก่นทั้ง สาม เรื่องนี้ ก็จะช่วยให้ทำข้อสอบได้ทั้งในเชิงความจำและเชิงวิเคราะห์ครับ
พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ การเปลี่ยนแปลงเมื่อมีกฎหมายใหม่เกิดขึ้น อำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือหัวหน้าผู้บริหารท้องถิ่น ให้ถือว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีอำนาจหน้าที่เช่นว่านั้น กฎหมายใหม่นี้มีเจตนารมณ์ในการถ่ายโอนอำนาจหน้าที่บางส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัด ไปยังนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อเพิ่มบทบาทและความเป็นอิสระขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับจังหวัด
ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด หมายความว่า ข้าราชการที่ปฏิบัติกิจการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด และได้รับเงินเดือนโดยมีอัตราเงินเดือนและตำแหน่งในงบประมาณ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำหนดขึ้น ราชการส่วนท้องถิ่นอื่น หมายความว่า เทศบาล สุขาภิบาล องค์การบริหารส่วนตำบล เมืองพัทยา กรุงเทพมหานคร และราชการส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้น นอกจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด
บททั่วไป ในจังหวัดหนึ่งให้มีองค์การบริหารส่วนจังหวัดประกอบด้วย สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และมีอำนาจหน้าที่ตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ หรือตามกฎหมายอื่น ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นนิติบุคคล และเป็นราชการส่วนท้องถิ่น เขตขององค์การบริหารส่วนจังหวัดได้แก่ เขตจังหวัด
การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ถือเกณฑ์จำนวนราษฎรแต่ละจังหวัดตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรที่ประกาศในปีสุดท้ายก่อนปีที่มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดใดมีราษฎรไม่เกิน ห้าแสน คน ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ ยี่สิบสี่ คน จังหวัดใดมีราษฎรเกิน ห้าแสน แต่ไม่เกิน หนึ่ง ล้านคน ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ สามสิบ คน จังหวัดใดมีราษฎรเกิน หนึ่ง ล้านแต่ไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน คน ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ สามสิบหก คน จังหวัดใดมีราษฎรเกิน หนึ่งล้านห้าแสน แต่ไม่เกิน สอง ล้านคน ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ สี่สิบสอง คน จังหวัดใดมีราษฎรเกิน สอง ล้านคนขึ้นไป ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ สี่สิบแปด คน
จำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด จำนวนเริ่มต้นต่ออำเภอ ในเบื้องต้นแต่ละอำเภอให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้หนึ่งคน การคำนวณเพื่อเพิ่มจำนวน หากเมื่อรวมจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากแต่ละอำเภอแล้ว จำนวนรวมยังไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่พึงมีได้ จะต้องดำเนินการเพิ่มสมาชิกดังนี้ อ หาเกณฑ์เฉลี่ย นำจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจะพึงมีได้ ไปหารจำนวนราษฎรทั้งจังหวัด ผลลัพธ์ที่ได้จะถือเป็นเกณฑ์สำหรับการคำนวณสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เพิ่มขึ้น การจัดสรรสมาชิกเพิ่มเติม อำเภอใดมีจำนวนราษฎรมากที่สุด ให้อำเภอนั้นมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน หลังจากนั้นให้นำผลลัพธ์ดังกล่าว หรือเกณฑ์เฉลี่ย หักออกจากจำนวนราษฎรของอำเภอนั้น จำนวนที่เหลือจะถือเป็นจำนวนราษฎรของอำเภอนั้น ในการพิจารณาเพิ่มสมาชิกที่ยังขาดจำนวนอยู่ กระบวนการนี้จะทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดครบจำนวน ที่พึงมีได้ตามเกณฑ์ กล่าวโดยสรุปคือ การกำหนดจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เริ่มต้นจากการมีตัวแทนอำเภอละหนึ่งคนก่อน หากยังไม่ครบตามที่กำหนด กฎหมายจะใช้หลักการคำนวณจากสัดส่วนประชากรทั้งจังหวัด เพื่อจัดสรรสมาชิกเพิ่มเติมให้กับอำเภอที่มีประชากรมากที่สุดอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะได้จำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดครบตามที่กฎหมายกำหนดไว้
อายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีกำหนดคราวละ สี่ ปี นับแต่วันเลือกตั้ง สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เริ่มตั้งแต่วันเลือกตั้ง สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สิ้นสุดลงโดย กรณี เจ็ด สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีมติให้พ้นจากตำแหน่ง โดยเห็นว่ามีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย หรือก่อความไม่สงบเรียบร้อย แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือกระทำการอันเสื่อมเสียประโยชน์ของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งใน สาม ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ เข้าชื่อเสนอให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจารณา และมติดังกล่าว ต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สาม ใน สี่ ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ ทั้งนี้ให้สมาชิกภาพสิ้นสุดลง นับแต่วันที่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีมติ แปด ราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีจำนวนไม่น้อยกว่า สาม ใน สี่ ของจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มาลงคะแนนเสียง เห็นว่าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ใด ไม่สมควรดำรงตำแหน่งต่อไป ตามกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียง เพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น
สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สิ้นสุดลง โดยกรณี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามเข้าชื่อเสนอให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจารณา และมติดังกล่าวต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สาม ใน สี่ ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีจำนวนไม่น้อยกว่า สาม ใน สี่ ของจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มาลงคะแนนเสียง เห็นว่าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ใดไม่สมควรดำรงตำแหน่งต่อไป ตามกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดคนหนึ่ง และรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสองคน
นอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามวรรคหนึ่ง ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ้นจากตำแหน่งเมื่อ วงเล็บสาม รัฐมนตรีสั่งให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา เจ็ดสิบเก้า วงเล็บสี่ สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีมติให้พ้นจากตำแหน่ง โดยเห็นว่ามีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย หรือก่อความไม่สงบเรียบร้อยแก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือกระทำอันเสื่อมเสียประโยชน์ของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ เข้าชื่อเสนอให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจารณา และมติดังกล่าวต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สาม ใน สี่ ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ทั้งนี้ให้พ้นจากตำแหน่งนับแต่วันที่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีมติ เมื่อตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่างลงเพราะเหตุอื่นใด นอกจากถึงคราวออกตามอายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้มีการเลือกประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วแต่กรณี แทนตำแหน่งที่ว่างลงภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง
ในปีหนึ่ง ให้มีสมัยประชุมสามัญสองสมัย ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องกำหนดให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้มาประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ครั้งแรกภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมัยประชุมสามัญให้มีกำหนด สี่สิบห้า วัน แต่ถ้ามีกรณีจำเป็นให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สั่งขยายสมัยประชุมสามัญออกไปอีกได้ ตามความจำเป็น ครั้งละไม่เกิน สิบห้า วัน กรณีที่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่อาจจัดให้มีการประชุมครั้งแรกได้ตามกำหนดเวลาในวรรคสอง หรือมีการประชุมแต่ไม่อาจเลือกประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดอาจเสนอรัฐมนตรีให้มีคำสั่งยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด กรณีที่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่อาจจัดให้มีการประชุมครั้งแรกได้ตามกำหนดเวลาในวรรคสอง หรือมีการประชุมแต่ไม่อาจเลือกประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดอาจเสนอรัฐมนตรีให้มีคำสั่งยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมัยประชุมสามัญ ภายใต้บังคับมาตรา ยี่สิบสอง ให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นผู้เรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตามสมัยประชุมและเป็นผู้เปิดและปิดการประชุม ในกรณีที่ไม่มีประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่เรียกประชุมตามกฎหมาย ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้เรียกประชุมและเป็นผู้เปิดและปิดการประชุม
สมัยประชุมวิสามัญ เมื่อเป็นการจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งองค์การบริหารส่วนจังหวัด ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด อาจเรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นสมัยวิสามัญก็ได้ หรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเท่าที่มีอยู่ อาจทำคำร้องยื่นต่อประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอให้เปิดการประชุมสมัยวิสามัญได้
สมัยวิสามัญให้มีกำหนด เจ็ด วัน แต่ถ้าจะขยายเวลาออกไปอีก ต้องได้รับความเห็นชอบจากสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า หนึ่ง ใน สาม ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเท่าที่มีอยู่ และให้ขยายออกไปได้อีกไม่เกิน เจ็ด วัน
การประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกคราว ต้องมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาประชุม ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเท่าที่มีอยู่ จึงจะเป็นองค์ประชุม การประชุมลับ การประชุมลับย่อมมีได้ เมื่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้องขอ หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด รวมกันมีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งมาประชุมร้องขอ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด อาจเสนอข้อสอบถามต่อประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชี้แจงข้อเท็จจริงใด ๆ อันเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของราชการส่วนภูมิภาค และให้หัวหน้าหน่วยงาน ราชการตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งมาปฏิบัติหน้าที่ในเขตจังหวัด ชี้แจงข้อเท็จจริงใด ๆ อันเกี่ยวกับงานในหน้าที่ได้ ทั้งนี้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือหัวหน้าหน่วยงานราชการดังกล่าว ชี้แจงด้วยวาจา หรือเป็นหนังสือต่อประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ภายในเวลาอันสมควรก็ได้
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน คุณสมบัติมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีนับถึงวันเลือกตั้ง สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกรัฐสภา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละ สี่ ปี นับแต่วันเลือกตั้ง แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน สอง วาระไม่ได้ ในกรณีที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดดำรงตำแหน่งไม่ครบระยะเวลา สี่ ปี ก็ให้ถือว่าเป็น หนึ่ง วาระ และเมื่อได้ดำรงตำแหน่ง สอง วาระติดต่อกันแล้ว จะดำรงตำแหน่งได้อีก เมื่อพ้นระยะเวลา สี่ ปี นับแต่วันพ้นจากตำแหน่ง
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อาจแต่งตั้งรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดดังต่อไปนี้ครับ มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สี่สิบแปด คน ให้แต่งตั้งรองนายกได้ไม่เกิน สี่ คน มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สี่สิบสอง คน ให้แต่งตั้งรองนายกได้ไม่เกิน สาม คน มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ยี่สิบสี่ คน หรือ สามสิบ คน ให้แต่งตั้งรองนายกได้ไม่เกิน สอง คน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อาจแต่งตั้งเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งมิใช่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้จำนวนรวมกันไม่เกิน ห้า คน
ก่อนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้ารับหน้าที่ให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยไม่มีการลงมติ ทั้งนี้ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ้นจากตำแหน่งเมื่อ สาม ลาออก โดยยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัด หก รัฐมนตรีสั่งให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา ห้าสิบห้า วรรค ห้า หรือมาตรา เจ็ดสิบเก้า แปด ราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีจำนวนไม่น้อยกว่า สาม ใน สี่ ของจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มาลงคะแนนเสียง เห็นว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่สมควรดำรงตำแหน่งต่อไป ตามกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียง เพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น เมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ใด สิ้นสุดลงตาม สี่ หรือ ห้า หรือเมื่อได้รับแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งว่า ความเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ใด สิ้นสุดลงตาม สี่ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสอบสวนให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่มีข้อสงสัย หรือได้รับแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง แล้วแต่กรณี และดำเนินการวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสอบสวนแล้วเสร็จ หรือวันที่ได้รับผลการสอบสวนจากคณะกรรมการสอบสวน แม้ว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้นั้นจะได้พ้นจากตำแหน่งไปแล้วไม่ว่าด้วยเหตุใด เว้นแต่เพราะเหตุตาย หรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเกิน สอง ปี ในกรณีที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน และไม่สามารถดำเนินการสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลาดังกล่าว ผู้ว่าราชการจังหวัดอาจขยายเวลาการสอบสวนออกไปได้อีกไม่เกิน สามสิบ วัน ทั้งนี้ การดำเนินการสอบสวนและวินิจฉัยให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง
ในกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดวินิจฉัยว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ้นจากตำแหน่งตามวงเล็บ สี่ หรือวงเล็บ ห้า ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศคำวินิจฉัยให้ทราบทั่วกัน ไม่ว่าผู้นั้นจะได้พ้นจากตำแหน่งไปก่อนแล้วหรือไม่ก็ตาม โดยในคำวินิจฉัยนั้นให้ระบุเหตุที่ทำให้พ้นจากตำแหน่งไว้ และให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่มีเหตุตามวงเล็บ สี่ หรือวงเล็บ ห้า แต่ไม่กระทบต่อการดำเนินงาน และรับค่าตอบแทนที่ได้กระทำไปก่อนวันที่มีการประกาศคำวินิจฉัย ถ้าในขณะที่ประกาศคำวินิจฉัยดังกล่าว ผู้นั้นกำลังดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น อันเป็นผลจากการเลือกตั้งต่างวาระ หรือต่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกัน ให้ผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งที่กำลังดำรงอยู่ด้วย และในกรณีที่เป็นผลให้ถูกห้ามใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หรือใช้สิทธิเลือกตั้ง ให้ถือว่าวันที่ประกาศคำวินิจฉัยเป็นวันเริ่มนับระยะเวลาต้องห้ามดังกล่าว ทั้งนี้คำวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัดตามมาตรานี้ให้เป็นที่สุด
ยังไม่จบนะครับ ติดตามต่อใน อี พี สอง นะครับ
ลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ในตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกประเด็นการออกสอบ และข้อมูลเกี่ยวกับการสอบอีกมากมาย อย่าลืมครับ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ